คิดถึงคุณจังในวันที่ห้านะคะใครที่เป็นแฟนมอร์กะจายคงจะแบบยิ้มเต็มอิ่มเลยวันนี้เขากลับมาแล้วมานั่งตรงนี้แล้วคุณมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหสี่วันวันนี้ทำให้รู้เลยว่ายังไงยังไงเสียงผู้ชายคนนี้ไม่ตกจริงๆเสียงยังแบบเนาะรักษาเสียงดูแลเสียงเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ไม่ไม่ได้ดูแลอะไรมากครับก็อาศัยกินน้ำเยอะ
ดื่มน้ำน้ำเปล่าใช่ไหมคะ
ครับครับดื่มน้ำเยอะๆก็จะ
อืมค่ะ ออกกำลังกาย
อืมออกกำลังกายบ้างถ้ามีโอกาสส่วนมากส่วนมากทำงานเยอะแล้วจะไม่มีแรงออกกำลังกาย
อืม
ต้องหาช่วงครับ
ค่ะ แต่เสียงเราไม่ต้องแบบว่าเอ่อฝึกหายใจฝึกกำบังลมอะไรไม่ได้ไม่ต้องมีอะไรเป็นพิเศษ
ก็ ก็มีมีบ้างนะเวลาร้องร้องทีก็จะตอนร้องเหมือนมีความสุขเหมือนเต็มพลังเลยแต่พอร้องเสร็จจะจะถอนหายใจแบบเต็มเต็มเลย อะไรอย่างเงี้ยทีสองทีทีสองทีก็เหนื่อยหายเหนื่อยแค่นั้นเอง
เหนื่อยเหนื่อย อ่า ค่ะแล้ววันว่างๆคุณมอทำอะไรบ้างคะวันว่างๆสบาย
ว่างๆก็ชอบดูข่าวดูดูหนังดูอะไรเงี้ยครับก็ฟังเพลงบ้าง
ๆอืม อืม
ครับ
แล้วอย่างนี้เหมือนกับว่าเราอยู่ในวงการมานานทุกวันนี้วงการก็เปลี่ยนไปเทคโนโลยีอะไรก็เพิ่มขึ้นเราต้องตามไหมต้องตามเทคโนโลยีต้องตามข่าวสารต้องตามวิธีการทำเพลงวิธีการทำงานไหมวิธีการสื่อสารกับผู้คน
ยังไม่ค่อยตามมากเลยซ้ำเพื่อแบบว่าจริงๆเป็นคนสายตาไม่ค่อยดีเป็นสายตายาว
จริงเหรอ อันนี้ไม่สายตายาว
ว่ามัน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 ถึงเวลา
อันนี้ไม่สายตายาว
อันนี้ไม่ใช่ครับ
<laughs> สายตายาว
สายตายาวสายตายาวแล้วแบบเวลาเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยจะเล่นแบบ
งงนะเนี่ย
ตัวมันเล็กอ่ะ แล้วมันเล่นบางทีขี้เกียจเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางคนก็ถามเล่นเล่นเล่นเฟซบอกยังยังเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
อันนี้ยังไม่ได้เล่นเลย Facebook Instagram อะไรที่เขาทำ
ยังไม่เล่นเฟซด้วยต อนนี้มีแฟนมีแฟนเพจอยู่แต่ Facebook เยอะพวกนั้นยังไม่ได้เล่น Instagram
อืมแต่มีแฟนเพจ
ก็อาศัยของแฟนไงเขาเล่นหมดแล้ว
อ๋อ อ๋ออาศัยของแฟน
ก็อาศัยของเขาเนี่ยไปก่อนเพราะว่าเรามองไม่ค่อยเราก็เลยแบบปล่อยให้เขาเล่น
อ่าใช่ให้ให้เขาทำงานให้
คือเล่นด้วยกันอย่างแฟนเพจเขาก็ทำให้อะไรเงี้ยพอเข้ามาก็ตอบอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า อื มค่ะค่ะแล้วมีโครงการอะไร ใหม่ๆบ้างคะจะมีอะไรใหม่ๆบ้าง
โครงการใหม่ๆ ตอนนี้ก็ คุณได้คุยกับโปรดิวเซอร์ในชุดแรก
ตั้งแต่เอ
ก็
วี เหรอตั้งแต่
ตั้งแต่อีวีครับก็คนที่ไปตามอะครับ
อืม
ก็บังเอิญไปเจอกันมาเจอกันไม่ใช่บังเอิญหรอกเพราะว่ามันเป็นมันเป็นจุดสำคัญของชีวิตของเขาอย่างเงี้ยเขาจะแต่งงาน
อืม อ๋อ
เขาก็จะเอาการ์ด เชิญมาให้
มาให้คุณอ่า
ก็เลยโทรมา จะแต่งงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคุยให้เขาฟังว่าตอนนี้เขียนเพลงอยู่เฮ้ยพี่มอเขียนเพลงเองเหรอบอกเขียน แล้วกี่เพลงแล้วล่ะบอกยังไม่ถึงเพลงแล้วครับ
อ๋อถ้าทางจะใช้เวลานานนะคุณเนี่ย
บอกแล้วถ้า คนเดียวจะใช้เพลงหนึ่งลำบากมาก
เพลงหนึ่งได้ใช้เวลากี่วันนะ
ต้องให้คนอื่นช่วยถึงจะสำเร็จ
อ๋อ ค่ะแสดงว่ากำลังจะมีซิงเกิลหรือจะมีเพลงออกมา
จะมีซิงเกิล
แนวเพลงเปลี่ยนไปไหมฮะ
ครับ แนวเพลงก็อาจจะคงไว้แต่ร่วมสมัยก็คือพวกพวกเลสโทอะไรอย่างเงี้ย แนวกลิ่นอายดนตรีอาจจะเป็นเลสโท
อืม อ๋อยังเป็นเรโทรอยู่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ยังมีกลิ่นอยู่
ครับครับ
อืม
แต่วิธีการร้องก็จะให้ ให้มันแค่ว่าหายไปเนี่ยไม่ใช่ต้องด้อยกว่าเดิมจะเอาให้
อืม
ทำให้เหนือกว่าเดิม
น
คือมีเทคีนิคใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
่โอ้โห โอ้โห มีชื่อเพลงยังคะ
<laughs> ก็ชื่อเพลงยังไม่ได้ตั้งครับ
อ่าแต่เป็นแนว
ครับ
แนว
ก็เป็นป๊อปร็อกอย่างเงี้ยครับป๊อปร็อกสไตล์เราครับ
เป็นป๊อปร็อกเนื้อหาก็เป็นเรื่องความรักหรือเป็นเรื่อง
อ่าเท่าแตกอกแตกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อยังอ๋อ
อ๋อประมาณนั้นครับ
อ๋อยังอกแตกอยู่เหรอฮะ
อกแตกครับ
<laughs> ค่ะแล้วแล้วยังร้องเพลงประจำอยู่ไหมฮะอย่างทุกวันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอ่ะคนอยากฟังคือคนมามาติดตามที่คิดถึงจังแล้วแบบโอ้โหเสียงเขาเพราะจังเลยไปฟังได้ที่ไหน
เชิญเลย ที่ The Local เพราะว่าตอนนั้นมีแฟนคลับเยอะ
The Local อยู่ที่ไหนอะ
The Local เป็นเอ่อ
คือคือไม่เที่ยวแล้วนะ
เป็น restaurant ครับเป็นแบบ
อ๋อเหรอฮะ ร้าน อาหาร
open open ครับเป็นร้านอาหารร้านใหญ่มาก
อ๋อ ที่ไหนอะฮะ
อยู่ตรง The Local Road ก็เขาใช้ชื่อ The Local เลยตรงข้ามกับฐานทัพอากาศนะฮะข้ามทางรถไฟไป
ฐานทัพอากาศอยู่ไหนเนี่ยโอ้ถามโอเคโอเค
ดอนเมืองครับดอนเมืองครับสนามบินดอนเมืองครับ
ทำไมดิฉัน
ครับอยู่ตรงนั้นนะครับ
ดูโง่นะเนี่ยโง่
ร้องทุกวันเสาร์
วันเสาร์เหรอฮะ
ตอนแรกร้องศุกร์เสาร์แต่ที่วันศุกร์ไม่ว่างก็มาทำงานตรงนี้หลายที่ก็เลยขอเขาร้องวันเสาร์วันเดียว
อ๋อ ตอนช่วงไหนฮะ
เป็นประจำช่วงสามทุ่ม
สามทุ่ม
ถึงสี่ทุ่มครึ่ง
ถึงสี่ทุ่มครึ่ง
ครับทุกวันเสาร์ที่ The Local ครับ
ที่ The Local The Local เป็นร้านอาหารนะ
เป็นร้านอาหารครับนั่งสบายๆทานอาหาร
อืมแล้วเขาเป็นเขาเป็นอะไรเป็นโฟกซอง
เป็นอะคูเป็นโฟกโฟกอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับครับ
เป็นอะคูสติกเป็นอะคูสติกอ่าเป็นอะคูสติกอ่าก็คือที่นี่ได้แล้วจะมีที่ไหนอีกไหมคะ
ก็เดี๋ยวจะมีที่พระรามเก้าเนี่ยครับ
อืม
ก็ fix วันไว้แล้ว
ตรงไหนฮะพระรามเก้า
ตรงเดอะไนน์
โอ้เดอะไนน์โอ้เดอะไนน์ตรงนั่นเลยพระรามเก้าคือตรงไปรามคำแหงเออทางนั้นอะ
เดอะไนน์พระรามเก้าครับ ครับ คือผมจะร้องแค่อาทิตย์ละวันครับจะไม่ร้องประจำก็มีเพลงตัวเองบ้างเพลงฝรั่งเยอะๆหน่อยเพลงคนอื่นก็คงต้องน้อย
อืม ส่วนใหญ่ก็เพลงฝรั่ง เพลงฝรั่งเยอะหน่อย เอ้ยแล้วเพลงไทยเออเพลงไทยชอบร้องเพลงของใคร
ก็ ถ้าบอกจะต้อง
ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ของมอกระจายชอบร้องเพลงของใคร
มีคนเดียวที่ผมชอบร้องเพลงเขาถ้าเขารู้ว่าเขาคงจะดีใจก็เมื่อกี้นี้เราคุยกันข้างนอก <laughs> ที่คุยกันข้างนอกเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการนะครับ เอ้ยอ๋อไม่ได้คุยกันสิอีกคนอีกคนอีกคน
ไม่ได้คุยกัน คุยผิดคนแล้ว
ศักดาอินคา
อ๋อโอ้
ซึ่งเคยกำลังเมื่อก่อนเนี้กำลังเคยจะร่วมงานกันตอนนั้นก่อนเขาเป็นอินคาครับ
เสียงเขาก็ดีเสียงเขาก็ดีอินคาศักศักดาเนี่ย
นั่นแหละ เอาเพลงไปไหนก็ต้องเอาเพลงเหมือนเพลงเราเองเลย
อืม
บอกไว้ตรงนี้เลยดา
โอ้ยงั้นเดี๋ยวดิฉันก็ต้อง
<laughs> เพลงคุณผมร้องขายทุกเพลงครับ
ดิฉันต้องร้อง ดิฉัน request เลยเนี่ยเพลงเพลงศักดาใช่ไหม
ครับ
ชอบมากเพลงนี้ เพียงเท่านี้
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนเพลงอะไรอะ
ชุดชุดแรก
ชุดแรกเลยเหรอ
ชุดแรกชุดแรกครับ
อืมชุดแรกนี่ก็เยอะเลยอะ เยอะเลยอินคาเพลงไหนชอบร้อง
ก็มี หมากเกมนี้
มาเกมนี้อันนี้มัน
ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ
โอ้ยิ่งไกลยิ่งเจ็บโอเคมาเกมนี้ก็จะไอ้นี่หน่อยจะจะแรงๆนิดนึง
นะฮะ
ยิ่งไกลยิ่งเจ็บ
แต่แต่ที่ร้องไปไหนหรือไปเที่ยวคนให้ขึ้นไปร้องก็ นอกจากเพลงตัวเองจะร้องเพลงนี้ยิ่งไกลยิ่งเจ็บ
ยิ่งไกลยิ่งเจ็บ
ถ้าดารู้ดาต้องดีใจดีใจเลยว่าเราเนี่ย
แล้วต้องทำเสียงแบบดาไหมต้องทำเสียงแบบดาไหม
ก็มีสำเนียงเนี่ยถ้าดัดมากเดี๋ยวไม่เพราะ
เหรอฮะ
อ่า
ต้องเป็นเราเนาะ
ก็เสียงเราแต่ว่าอาจจะ เหมือนเขานิดหน่อยหางเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 พระศักดานี่เขามาที่นี่เขาร้องเพลงทีก็โอ้โห เออแล้วเพลงฝรั่งร้องของใครฮะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็ร้องของเอ่อล็อบบี้วิลเลียมสกอร์เปียนอะไรอย่างพวกเอ่อ
ทุกวันนี้ ก็ยังเป็นร็อบบี้วิลเลียมส์อยู่ อืม ใหม่ๆร้องไหมนักร้องใหม่ๆร้องไหมฮะ
ใหม่ๆก็ มี มารูนไฟ
มาวู้
เจ็ดสามแต่หนึ่งเก้าเจ็ดสามนะครับ
เดี๋ยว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  Maroon ไฟว์โอ้โห
ครับ
That's Love อะไรอย่างเงี้ยเหรอ This Love
This Love ไม่ใช่ This Love This Love ไม่
เอ่อ
ได้ร้อง
This Love จะแบบหนักไปหน่อยนึง
ดังมากตอนนั้นก็แต่ไม่ได้ร้องไปร้อง
เหรอ Maroon ไฟว์ร้องอะไรอ่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดสามอะฮะ
หนึ่งเก้าเจ็ดสามอ๋อ
Simona I guess it's over
อื ม อืมอันนี้ก็นี่ร็อกก็ร้องป๊อปก็ร้องนะเนี่ยยังไงเนี่ย
ร้องหมดนะร้องหมดแต่มี อาร์ แอนด์ บี เท่านั้นที่ไม่ถนัด
อาร์ แอนด์ บี ร้องได้ไหม
ไม่ถนัดครับ
เคยลองไหมฮะ
ไม่ <laughs> ไม่เคยครับ
น่าจะ น่าจะลองดูนะอืมวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะคุณมอค่ะที่ทำให้แฟนๆที่เป็นแฟนเอ่อมอกระจายนี่คงจะเออเห็นแล้ว
<laughs> ครับ
ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ว่าก็นะไปทำนู่นทำนี่
ครับ ครับ
ตามภาษาคนที่ยังแข็งแรงอยู่ แล้วก็ยังร้องเพลงเป็นประจำ
<laughs> ครับ
วันนี้ฝาก
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ฝากให้ภรรยาแล้วกันค่ะแล้วภรรยาหรือแฟนภรรยานะ
ภรรยาครับ
โอเค
ครับครับขอบคุณครับ
ฝากให้ด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ